สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วันนี้นำเสนอสินค้า สิบ รายการ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรก แหวนหยกล้อมเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดหกหก กรัม ประดับเพชร สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าเจ็ด กะรัต หยกพม่า Type A พร้อมใบเซอร์ สามจุดห้า กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่หยกสวยและหยกเม็ดใหญ่ค่ะ ใส่ประดับแล้วเต็มหน้านิ้วค่ะ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดเก้า กรัม ประดับเพชร เจ็ดสิบหก เม็ด รวม สอง กะรัต หน้าแหวนขนาด สองคูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ หกสาม ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ค่ะ
ทับทิมพม่า
สีแดงอมชมพูเนื้อสวย ประดับเพชรแบบแน่นๆเต็มหน้าแหวนค่ะ เป็นงานที่ใส่แล้วดูสวยหรู เสริมความสง่างามภูมิฐานให้กับผู้สวมใส่ค่ะ แหวนเพชร ซีซี เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดเก้า กรัม ประดับเพชร หนึ่งจุดห้า ตัง ยี่สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดสามสาม กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรสวยค่ะ โดยใช้เทคนิคการฝังสอด จะเห็นแนวเพชรแต่ละเม็ดเรียงรายชนกันสวยงาม งาน ซี ซี หรืองาน Chanel เป็นงานที่ได้รับความนิยม เพราะว่าเป็นงานแบรนด์ร่วมสมัย งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทำขึ้นมาให้เหมือนแบรนด์ งานมาด้วยกันสองชิ้น มีจี้และแหวน หน้างานใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูสวยลงตัวเข้าชุดกันค่ะ จี้เพชร ซี ซี เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดสาม กรัม ประดับเพชร ยี่สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสาม เซน ขั้วจี้กว้าง สามจุดห้า มิล ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งาน ซี ซี เป็นงานยอดฮิตยอดนิยมในยุคนี้ค่ะ งานชิ้นนี้หน้างานขนาดใหญ่ ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูหรูทันสมัย แสดงความมีรสนิยมของผู้สวมใส่ค่ะ เป็นงานที่เพชรสวยขาวเล่นไฟดี ทางร้านเปรียบเทียบขนาดให้คุณลูกค้าชมว่าแหวนและจี้ขนาดแตกต่างกันนะคะ ซื้อยกเซตทำให้การแต่งกายดูเข้าชุดกัน หรือซื้อแยกชิ้นก็ได้ค่ะ แหวนเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร สี่ ตัง สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดหกสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าแปด ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวมากค่ะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค ขาว ยิ่งทำให้เพชรดูสวยขาวยิ่งขึ้นค่ะ เป็นงาน setting เรียบร้อย สามารถใส่ทำงานก็ดูสวยสุภาพดีค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการปรับไซส์แหวนนะคะ ปรับออกมาก้านแหวนเรียบร้อยจะดูเหมือนใหม่เลยค่ะ แหวนเพชรเม็ดเดียว เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดแปด กรัม ประดับเพชรขนาด ยี่สิบ ตัง หน้าเพชรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ มิล แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเพชร setting เรียบๆค่ะ ตอบโจทย์กับผู้ที่กำลังหางานสไตล์เรียบหรูไม่ฉูดฉาด กรณีที่คุณลูกค้าต้องการปรับไซส์ให้ขนาดใหญ่ขึ้น ทางร้านมีบริการคิดไซส์ละ สองร้อย บาทค่ะ แหวนเพชรทรงปลอกมีด เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด สิบห้า ตัง เพชรด้านข้าง หกจุดห้า ตัง สอง เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสองแปด กะรัต หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสไตล์เท่ๆ ที่ดีไซน์ออกมาแล้วดูเรียบหรู ใส่แล้วดูทะมัดทะแมง ตัวเรือนมาหนาแข็งแรง ใช้เทคนิคการฝังเพชรไม่มีหนามเตย ไม่ต้องกังวลเรื่องหนามเตยเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ จี้เพชรหัวใจ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร หนึ่งร้อยเจ็ด เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าสอง กะรัต ชิ้นงานขนาด สองคูณสองจุดสาม เซน ขั้วจี้กว้าง ห้า มิล ราคา สองหมื่นเจ็ด พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ ไซส์ใกล้เคียงเหรียญหนึ่งบาท และใช้เพชรประดับเยอะถึง หนึ่งจุดห้าสอง กะรัต แน่นเต็มทั้งพื้นผิวของจี้และขั้วจี้ค่ะ ด้านหลังก็สวยงามเป็นลวดลายฉลุ เป็นงานจี้ที่ดูสวยทั้งข้างหน้าและข้างหลังของจี้เลยค่ะ จี้รูปหัวใจเป็นงานยอดนิยมตลอดกาลค่ะ จี้เพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร หก เม็ด รวม ศูนย์จุดสามหก กะรัต ชิ้นงานขนาด ศูนย์จุดหก คูณ สองจุดแปด เซน ขั้วจี้กว้าง หก มิล ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ขั้วจี้ใหญ่ค่ะ คุณลูกค้าสามารถใส่กับโชกเกอร์เส้นหนาๆได้อย่างสบายเลยค่ะ งานดีไซน์ออกมาดูสวยน่ารักโดยการนำเพชรมาประดับแต่ละจุด ด้านปลายของจี้สามารถเคลื่อนไหวอิสระเป็นงานตุ้งติ้ง สินค้าที่ไม่ต้องปรับสเปคหรือเซอร์พลอย ชำระก่อน สิบสี่ นาฬิกาส่งของในวันนั้นค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนเพชรซีก เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หนึ่งจุดแปด กรัม ประดับเพชรซีก สอง เม็ด หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดเก้า เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กนะคะ หน้างานดีไซน์ออกมาได้ดูไม่ซ้ำแบบใครค่ะ วงมาค่อนข้างเล็กเบอร์ สี่เก้า สามารถสั่งเพิ่มไซส์หรือใส่เป็นแหวนนิ้วก้อยก็ดูสวยน่ารักดีค่ะ งานชิ้นนี้สามารถใส่ประดับเพื่อความสวยงาม หรือกรณีหาแหวนเพชรซีกไว้ใส่แก้เคล็ด งานชิ้นนี้น่าพิจารณาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ